คุณผู้ชมคะก่อนหน้าที่จะเรียกประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรที่ลำปางเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการตลอดทั้งวันที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่จังหวัดลำปางด้วยนะคะ
ค่ะแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ฐานเสียงทางการเมืองของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามของคสช.ก็ตามแต่ว่าก็มีกองเชียร์จำนวนมากนะคะที่เดินทางมาให้กำลังใจและพลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนในการตัดสินใจทางการเมืองว่าจะสนับสนุนหรือว่าร่วมงานกับพรรคไหนค่ะ พระพรหมมงคลเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ใช้พัดใบตาลเคาะศีรษะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา3ครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะมอบให้พร้อมกับพระพุทธรูปทรงเครื่องและร่วมสนทนาธรรมกันอยู่ครู่หนึ่งนะคะก่อนทำพิธีต่างๆทางสงฆ์ค่ะ พลเอกประยุทธ์ระบุว่าบ้านเมืองกำลังเดินไปได้ด้วยดีและเวลานี้คนไทยก็สวดมนต์มากขึ้นอยากให้ลูกหลานเข้าใจถึงแก่นแท้ของศาสนาเข้าวัดทำบุญกันให้มากขึ้นด้วย จากนั้นก็เป็นการพบกันกับกลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อว่ากองหนุนลุงตู่ FC รวมถึงนายชวนชูจันทร์ผู้ก่อตั้งพรรคและว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐที่มาให้กำลังใจค่ะ พลเอกประยุทธ์กล่าวขอบคุณแฟนคลับนะคะแล้วก็ยืนยันถึงกำลังใจดีที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปแต่ก็ย้ำให้ทุกคนนั้นตัดสินใจเลือกตั้งหรือเลือกผู้แทนและพรรคการเมืองจากนโยบายที่นำเสนอซึ่งสามารถทำได้จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังอะไรที่พูดมาด้วยว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันไปไม่ได้หมดทุกอันแหละเข้าใจยังนะต่อไปเรื่องอะไรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก อะไรนะ0 ขวบ0 ถึง 3 ขวบ ใช่ไหม0 ถึง 3 ขวบวันนี้ดูแลได้จำนวนหนึ่งตาม ขีว่าผู้ปกครอง หลายคนมาประกาศว่าเดี๋ยวให้ทั้งหมดเลย0 ถึง 3 ขวบเอาเงินที่ไหนมาให้ ตัวเลขเท่าไหร่1,700,000 คนมาถึง6 ขวบอ่ะ คูณคนละ600คูณเดือนหนึ่งคูณปี12เข้าไปดิเอาเงินที่ไหนเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่ไม่ให้ถ้าให้ได้มันก็ต้องให้อย่างอสมเนี่ยไม่ได้ขึ้นว่า10 กว่าปีแล้วก็ต้องขึ้นให้เขา เดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกล่ะเดี๋ยวใครอีกล่ะแต่ผมไม่สามารถจะบอกเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้โดยที่ผมไม่ได้คำนวณว่าเอ้ยเงินกองทุนมันมีเท่าไหร่งบประมาณรัฐมันมีเท่าไหร่ วันนี้รัฐบาลมันก็มีเงินแค่ประมาณ2.7 ล้าน 2.8 ล้าน 2.9 ล้านตั้งงบประมาณขาดดุลไว้3 ล้าน มันก็ตั้งได้แค่นี้แหละ
ระหว่างนั้นนะคะสื่อมวลชนก็ร่วมซักถามถึงอนาคตทางการเมืองว่าจะยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่แต่พลเอกประยุทธ์ก็บอกให้ไปดูในข้อกฎหมายค่ะจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 31 อำเภอแม่แจ่มเพื่อเป็นประธานสักขีพยานมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนให้กับผู้แทนชุมชนรับฟังรายงานสรุปโมเดลแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืนและก็พบปะกับประชาชนที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางระหว่างเปิดศูนย์แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักค่ะ